ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดลูกศิษย์ทุกคนครับ ตั้งใจเรียนภาษาจีน ครั้งนี้กับเราชื่อคลิปนี้เราเรียนรู้คำศัพท์ สามคำ vocab ของ HSK สามคำนะฮะคำแรกคือ花คือวัว花นะรู้สึกครับนะแปลว่าดอกไม้ ดอกไม้ ซึ่งมีความหมายหนึ่งคือใช้จ่ายใช่ไหมครับ ตัวอย่างเช่น这朵花很漂亮这朵花很漂亮啥意思啊，同学们？这คือนี้朵คือดอก花คือแบบดอกไม้很คือมาก漂亮คือสวย这朵花很漂亮แปลว่าเฮ้ยดอกไม้ดอกนี้สวยจังเลย สวยมากๆเลยนะครับนะภาษา花คือดอกไม้เนาะทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม画นะคำเดียวนะคือ画画มีสองความหมาย ถ้าเป็นกริยาแปลว่าวาด ถ้าเป็นคำนามแปลว่าภาพวาดเกนะตัวอย่างเช่น他很喜欢画画他很喜欢画画什么意思啊，同学们？他很喜欢画画นะรู้สึกครับเขาชอบวาดรูปมากๆเขาชอบนะฮะวาดวาด เขาชอบวาดภาพมากๆนะฮะรู้สึกครับเขาชอบวาดรูปมากๆเลยเอ็นนี้ก็ได้นะคำที่สามครับรู้สึกครับคือ วาย坏坏坏แปลว่าเสียเสียนะครับนะฮะเสียนะอ่าตัวอย่างเช่น我的手机坏了我的手机坏了什么意思啊，同学们？ก็จะแปลว่า我的คือของฉัน手机คือโทรศัพท์坏了คือเสียไปแล้วพังไปแล้ว我的手机坏了โทรศัพท์ของฉันพังไปแล้วว่าโอเคนะครับ坏แปลว่าเสียโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้มีสามคำฝากลูกศิษย์ตั้งใจเรียนนะฮะถ้ารู้สึกมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราชาอาหลี่ป้าป่าด้วยนะครับถ้าหากรู้สึกว่าถ้าลูกศิษย์คนไหนรู้สึกว่าเราซื้ออยากจะเรียนกับเราซื้อจังเลยมีคอร์สออนไลน์ HSK ระดับไหนบ้างบอกได้เลยครับมีทุกระดับตั้งแต่ระดับหนึ่งจนถึงระดับสูงสุดสถาบันBUBUGAOของเราเป็นสถาบันที่จัดตั้งขึ้นมาสอน HSK โดยเฉพาะครับเราสอนมา สิบห้า ปีใน สิบห้า ปีเราสอนคนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า หมื่น คนเพราะฉะนั้นเราเป็นที่หนึ่งในการติวสอบและสอน HSK นะรู้สึกครับถ้าลูกศิษย์สนใจที่จะเรียนหรือติว HSK ครับนะเราการันตีลูกศิษย์เลือกถูกที่และเก่งแน่นอนถ้าลูกศิษย์อยากจะไปเรียนต่อจีนอยากจะไปเรียนต่อสิ่งจีนใช่ไหมฮะคอร์สของเรามีประโยชน์ต่อลูกศิษย์แน่นอนครับติดต่อเข้ามาได้ทุกแพลตฟอร์มนะฮะนะอ่า เอฟ บี ก็ติดต่อที่แคปชั่น วาย ที ก็ติดต่อที่แคปชั่นถ้าเป็น TikTok ก็ติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ